การแรปของ LISA BLACKPINK เป็นการแรปแนวไหน กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับเลยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยากสอบถามถึงสไตล์การแรปของน้องลิซ่าว่าเป็นการแรปแนวไหน พอดีเราได้เห็นคลิปหนึ่งในทวิตชื่อเพลง Love to Hate Me เราชอบมากๆ อยากฟังแรปสไตล์นี้อีก ช่วยแนะนำหน่อย เราไม่เคยตั้งกระทู้ถามเลย ถูกผิดยังไง ต้องขออภัยด้วยละกัน ไปดูกันนั่นฟังความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า เห็นเขาว่าคือสไตล์แรปแบบต้นกำเนิดเลย คมชัด ให้รู้ว่าด่าชัดถ้อยชัดคำ เขาถึงบอกว่าแตกต่างจากการแรปแบบเกาหลีในปัจจุบันไงครับ แถมเปลี่ยนแปลงเสียงหรือสไตล์การแรปให้เข้ากับเพลงนั้นๆ เป็นอย่างดี ก็เลยได้รับการยอมรับอย่างมากในปัจจุบันนี้ เลยเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแรปเปอร์เบอร์หนึ่งในยุคนี้เลย จากสื่อและการโหวตจากประชาชนเอง ความเห็นที่ 2 นะครับผม หลักๆน้องแรปสไตล์ trap ผสมหลายๆแนว มีทั้ง new school และหลายๆแนวปรับเปลี่ยนไปแต่ละเพลง แต่ถ้าเอาเฉพาะ Love to Hate Me ผมคิดว่าเป็น trap นี่แหละแต่มีกลิ่นของ drill หน่อยๆ ความเห็นต่อไปนะครับผม เป็นแนวไหนก็ไม่กล้าระบุชัดเจน เพราะก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้านนี้ แต่ส่วนตัวเวลาฟังลิซ่าแรปจะให้ความรู้สึกถึงความตะวันตก มันมีไว้นั้นอยู่ชัดเจนมากในเนื้อเสียงของน้อง ยิ่งเวลาแรปเป็นภาษาอังกฤษจะยิ่งรู้สึกและสัมผัสได้ชัดมาก การแรปของลิซ่าไม่ใช่แนวดุดัน แต่เป็นแนวเท่ แนว strong ท่วงท่าเวลาแรปก็ smart และ swag น้ำเสียงในการแรปก็หนักแน่นชัดเจน ที่สำคัญเลยคือลิซ่าใส่ feeling เข้าไปได้ถึงเครื่องมากๆ ถ้าให้จัดอยู่ในกลุ่มแรปเปอร์ฝั่งตะวันตก ส่วนตัวให้ลิซ่าอยู่ในโซน Eminem Flo Rida Drake Cardi B Doja Cat อะไรประมาณนี้ ไม่ได้เปรียบเทียบนะ แค่บอกว่าอยู่ในโซนสไตล์นี้ แต่สุดท้ายแล้วแต่ละคนก็มีเอกลักษณ์และ charisma ที่แตกต่างกันออกไปอีก ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ไม่มีความรู้เรื่องนี้เหมือนกัน แต่ส่วนตัวชอบฟัง Eminem ฟัง Risk เพลงนี้ครั้งแรกภาพ Eminem ลอยมาเลย มันดีมากๆนะฮะ ความเห็นต่อไปนะครับผม Love to Hate Me ฟังแค่เสียงก็ว่าสุดแล้วนะ แต่ถ้าได้ดูท่อนแรปเนี่ย ในคอนออนไลน์ The Show บอกเลยกราบบูชาได้เลย น้ำเสียงอารมณ์ที่ปล่อยออกมา inner สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างเลย ฟังทั้งเพลงทุกคนทั้ง 4 คน ถือเป็นจอมยุทธเยยุทธจักรจริงๆ ความเห็นต่อไปนะครับผม จำไม่ได้ว่าอ่านจากไหนนะ ที่ว่าตอบฝึกลิซ่าให้ลิซ่าเลสไอฝึกแรปส่วนเจนนี่จะใช้อีกคนจำไม่ได้เหมือนกัน มาเป็นต้นแบบ เมื่อลิซ่ากับชาติมาเกิดเป็นลิซ่าจริงๆ คล้ายกันมากทั้งรูปร่างหน้าตา ฮ่าฮ่า ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ